I can be all alone, yeah. I can talk on the phone, yeah. Dial somebody's number, play it undercover.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อ่าวันนี้เราจะมาทดลองกันเรื่อง วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเออวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับนักเรียน ตอนนี้ครูขึ้นจอไว้ให้ดูแล้ว ขึ้นจอไว้ดูแล้วครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันมีองค์ประกอบอยู่กี่ส่วนนักเรียน กี่ส่วนครับ สามส่วน อันแรกอะไร อ่าถ่านหรือแบตเตอรี่ใช่ไหม อย่างที่สองคือ หลอดไฟและอย่างที่สามคือ สายไฟมีแค่นั้นเองใช่ไหม อ้าวเห็นจอแล้วเห็นไหมครับมันเป็นแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย อ่ะทีนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ก็เลยมีอยู่สามอย่างเช่นกัน นี่ อ่าแบตเตอรี่หรือถ่านใช่ไหม แล้วก็หลอดไฟแล้วก็ สายไฟนะครับ อ่านักเรียนเดี๋ยวเราลองต่อสิ อ่าลองต่อตามภาพสิครับว่าเราจะต่อได้ไหม อ่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย อ้าวลองเลยครับลองเลยครับ อ่าเราก็ต่อบวกเข้าบวก ลบเข้าลบใช่ไหม ลบก็ใช้สายดำนักเรียนจะได้ดูง่ายๆอ่าลบใช้สายดำบวกใช้สายแดง โอ้ โอ้โหรวดเร็วครับ เรียบร้อยครับกลุ่มนี้ต่ออย่างรวดเร็วครับ ไฟติดแล้วนะครับไฟติดแล้วนะครับเดี๋ยวดูกลุ่มนี้สิ
แป๊บนึงค่ะ
กลุ่มนี้แป๊บหนึ่งครับขอแป๊บหนึ่งฮะกลุ่มนี้กลุ่มนี้ ติดไหมเอาเอาเนี่ยสะพานไฟมายังไงวะเนี่ย ไม่ต้องใช้ครับสะพานไฟไม่ต้องใช้ครับ
เราทำการใส่และ
กลุ่มนี้กลุ่มนี้ ยังไงเนี่ยทำไมมันต้องไขว้สายไปไขว้สายมา
ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมใส่
เออ เธอทำไมไม่หมุนมาให้มันอยู่บวกอยู่ฝั่งเดียวกันวะ
หลอดไฟ โอ้ยผมลืมครูไม่เป็นไร
ไม่เธอถอดออกก่อน เธอถอดออกก่อน
ถอดไฟไหมละครู
เออถอดออกก่อน เออเออเนี่ย
ครับ
ให้มันดูง่ายๆเออ
แป๊บนึงนะครู
เอออย่าระวังแตกด้วย อ่ะกลุ่มนี้ ติดไหม
ติดครับ
ติดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยโอ้โหอันนี้มันต่อสองอันเลยเว้ย อ่าสองอันเลย ลงไฟฟ้าอย่างง่ายติดไหม
ติดครับ
ติดนะครับเรียบร้อยนะ โอเคนะไม่ยากนะมี ถ่านอะไรครับ หลอดไฟแล้วก็
สาย
อ่าสายไฟนะครับโอเคนะวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย จบสั้นๆแค่นี้เลยครับ ใช่ครับสวัสดีครับ
I can be all alone, yeah. I can talk on the phone, yeah. Dial somebody's number, play it undercover.